ผมโดนผลกระทบตั้งแต่เขาไปรายการ ก็ตอนนี้ก็โดนหนักกว่าเดิมที่เขาออกมาพูดอีกทีนึงก็จะมีคนบอกร้อนตัวเหรอร้อนตัวเหรออะไร คือจริงๆไอ้ตั้งแต่ดูรายการมาพี่คือทุกอย่างที่เขาพูดในรายการหรืออะไรเงี้ยคือ หลายๆอย่าง เขาบ่งบอกว่าเป็นเรา นะครับ เช่น คำว่าน้อง แฟนที่อายุน้อยที่สุดก็น่าจะเป็นผมที่มันบ่งบอกอยู่แล้ว ครับผมกล้ายืนยันตรงนี้นะครับว่าตั้งแต่คบกันมาไม่เคยทำร้ายร่างกายแน่นอนนะแล้วก็ไม่ใช่แค่กับโมฮะกับแฟนทุกๆคนของผมผมไม่เคยทำร้ายผู้หญิงครับ ถ้าเป็นเหตุการณ์อย่างที่เขาพูดมานั้นตอนแรกผมได้แบบโทรถามหลายๆคนโทรถามเพื่อนๆว่าแบบ ทำไมเขาถึงพูดอย่างนั้นอะไรเงี้ยผมก็ได้โทรหาพี่แพม พี่แพมก็บอกว่าโมพูดจริงๆนะอย่างนี้อะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าทำไมเขาถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะเขาก็ยืนยันให้เราได้ว่าเราไม่ได้ทำอย่างนั้นอะไรเงี้ยฮะจริงๆมันไม่ใช่การกระโดดถีบฮะผมไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกฮะมันเป็นเรื่องส่วนตัวฮะมันเป็นเรื่องของคนเป็นแฟนกันมันต้องรู้กันแค่สองคน อะไรประมาณนี้ฮะ แต่ในเมื่อมันมีเรื่องอย่างนี้มาผมก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองแล้วตอนนี้นะฮะ ก็คือจริงๆเหตุการณ์ณวันนั้นเนี่ยทั้งผมกับโมเนี่ยณตอนนั้นเนี่ย เรามีปัญหาชีวิตกันทั้งคู่ โมเนี่ยเขาก็มีปัญหาช่วงนั้นเขาก็ ไม่ค่อยมีงานแล้วก็มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาเป็นคนที่เลี้ยงทั้งครอบครัวเดือนเดือนหนึ่งเขาต้องหาหลัก 2-3 แสนบาท ส่วนตัวผมก็มีปัญหากับพี่พศณตอนนั้นก็ไม่มีงานรายจ่ายก็เยอะเดือนละเป็นแสนเหมือนกัน มันก็เกิดความเครียดกันทั้งคู่ ครับผมมันก็เลยเกิดการทะเลาะกันบ่อย ซึ่งเพื่อนๆก็จะรู้กันว่าเราทะเลาะกันบ่อยจริงๆแต่เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเราทะเลาะกัน แล้วตัวผมเนี่ย เลือกที่จะเดินหนีออกมาแล้วเขาก็ถีบมอเตอร์ไซค์ผมจะล้มมอเตอร์ไซค์ผม ผมก็เลย วิ่งเข้าไปเพื่อที่จะกันแล้วคือมีน้องคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยชื่อนุชเขาวิ่งเข้ามา เหมือนจะห้ามเพราะว่าเขาตกใจว่าเหมือนว่าผมจะไปทำร้ายพี่โมหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็เลยชนกันแล้วผมก็เลยเสียหลักไปโดนโมก็เลยล้มไปทั้งคู่
ก็คือล้มทั้งคู่ เดี๋ยวมันก็คงดีกันแล้วเรื่องวันนั้นเนี่ย หลังจากที่พันทำงานเสร็จกลับไปเนี่ยคุณพ่อเรียกทั้งคู่แล้วก็เคลียร์เรียบร้อย
อืม
เคลียร์ทั้งคู่เลยเรียกคุยแล้วก็ให้ทุกคนน่ะขอโทษกันแล้วกอดกันแล้วก็คือจบซึ่งเรื่องมันนานมาก
อันนี้คุณพ่อใครคะ
คุณพ่อแตงโมค่ะ
หลังจากนั้นก็คบกันต่อไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ใช่
คบกันอีกสักพักใหญ่ๆเลยฮะเป็นปีเลยครับ
ใช่ค่ะ
ใช่มันคือปัญหาของคนเป็นแฟนกันแต่ถ้าบอกว่ากระโดดถีบมันรุนแรงเกินไปกว่าที่แบบว่าจะรับได้ฮะเพราะว่าหลายๆคนได้ฟังคำนี้ถ้าเป็นผมเป็นผู้ชายถ้าผมฟังว่าแบบผู้ชายคนหนึ่ง กระโดดถีบผู้หญิงอะไรเงี้ยผมก็ไม่โอเคเหมือนกันครับผมวันนี้ผมก็เลยต้องออกมาพูดบ้างฮะคือจริงๆเนี่ยผมไปงานผมไปเจอ พี่เขาเนี่ย แล้วก็พี่เขาก็เข้ามารับเข้ามาต้อนรับนะผมก็สวัสดีเขาก็รับไหว้นู่นนี่นั่นเขายังบอกเลยว่าขาดเหลืออะไรบอกพี่ได้นะก็คือพูดดีมากอันนี้มีพยานยืนยันด้วยนะพี่ว่าเขาพูดมีพยานยืนยันจริงๆพี่มีจูโน่ที่เป็นสตาฟด้วยแล้วก็มีพี่เต้ผู้จัดการพี่พิงกี้เขาก็อยู่กับผมด้วยมันไม่ได้มีการชี้หน้าหรืออะไรแล้วก็บอกว่าที่บอกว่าผมหนีแบบว่าเหมือนกลับบ้านก่อนอะไรเงี้ยคือจริงๆผมบอกกับทางสตาฟไว้แล้วว่าผมจะไปแค่แป๊บเดียวเพราะว่าผมไม่อยากเป็นข่าวคือผมอยากไปร่วมไว้อาลัยจริงๆอะไรเงี้ยคงไม่ฟ้องอะไรทั้งนั้นครับผมโดนผลกระทบตั้งแต่เขาไปรายการ แล้วก็ตอนนี้ก็โดนหนักกว่าเดิมที่เขาออกมาพูดอีกทีนึงก็จะมีคนบอกร้อนตัวเหรอร้อนตัวหรออะไรเงี้ยใช่มันตั้งแต่เหตุการณ์นะตอนนั้นแหละครับใช่แต่ว่าณตอนนั้นผมก็สัมภาษณ์ในส่วนของผมไปทั้งหมดแล้วแล้วผมบอกว่าผมจะพูดเรื่องเนี้ยเป็นครั้งสุดท้ายนะตอนนั้นใช่แล้วผมแค่รู้สึกว่าเขาไม่ใช่เจ้าตัว เขาไม่ได้รู้เรื่องทั้งหมดจริงๆอ่ะเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยซ้ำ
มาด้วยคือ
มีผลกระทบทุกอย่างฮะ ผมค่อนข้างจะทำงานอยู่ในโซเชียลซะส่วนใหญ่ ก็ ไม่มีงานครับ
พวกนั้นหนูรู้จักตอน2 เดือนสุดท้ายก่อนโมจะเสียชีวิตที่โมไปถ่ายละคร คุณชาย ค่ะก็มีว่าจ้างฮิปโปนะคะ ขับรถพาไปละครค่ะแค่นั้น2 เดือนนะคะเพราะว่าพี่แตงดูแลโมมาทุกอย่างตลอดเวลาค่ะ ตั้งแต่คุณพ่ออยู่ จนคุณพ่อเสีย ก็มีแต่หนูแล้วก็เพื่อนๆชั้นสอง หนูไม่เคยรู้จักพวกนั้นนะคะอยากให้เข้าใจพวกเราด้วย ไม่ได้มีโอกาสได้ออกมาพูดเพราะว่าเป็นคนธรรมดาไม่ได้มี เข้าถึงสื่อแบบนี้ได้ วันนี้มีโอกาสหนูในนามที่ดูแลโมก็จะบอก ค่ะ อยู่ด้วยตลอด
ผมจบแค่นี้ ผมจบแค่นี้เพราะว่าประเด็นนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมจบแค่นี้ผมมาเคลียร์ตัวเองแค่นี้ถ้าเขาจะพูดอะไรต่อมันก็แล้วแต่เขานะฮะผมไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าเขาจะต้องเข้าใจผมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือผมมาเคลียร์ในส่วนของผม
ครับ
คนอาจจะเข้าใจแค่แบบ 10% 20% อีก 80% จะไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับผมถือว่าผมทำดีที่สุดแล้วไม่มีครับไม่มีแล้วครั้งนี้ที่มีเพราะว่าผมแค่รู้สึกว่าคือผมไม่ได้โกรธนะถ้าจะพูดอ่ะแต่คือผมแค่รู้สึกว่าตอนที่เราไปเจอกันที่งานอะ ที่ผมพิมพ์ว่าทำแจ๋วทำเก่งอะ ความหมายผมอะคือ ตอนแรกอะผมบวกกับเขานะบวกในที่นี้คือความรู้สึกเป็นบวก พอเจอแล้วอะเขาพูดดีกับผมเขาทุกอย่างดีกับผม แต่สุดท้ายเขาเหมือนพูดว่าแบบว่าเหมือนเขาชี้หน้าว่าผมนู่นนี่นั่น ผมก็เลยรู้สึกว่าทำไมตอนเจออีกอย่าง ตอนที่ไม่ได้เจออีกอย่าง
น้องจูโน่ยืนยันเหตุการณ์วันนั้นหน่อยว่ามันมีความผิดปกติหรือมีการทะเลาะอะไรระหว่างนิกกับโมอมีนาไหมครับ
ผมว่าไม่มีทะเลาะนะพี่เพราะว่า ผมพาพี่นิกเข้าไปผมก็พาพี่นิกเข้าไปพี่โมมีนาก็เจอพี่นิกแล้วก็ พี่โมมีนาก็แบบ feel ก็คล้ายๆแบบ สวัสดีอะไรพี่นิกอะไรอย่างนี้แล้วก็ บอกว่าจูโน่ฝากดูแลพี่นิกด้วยนะอะไรก็มีแบบแค่ประมาณนี้ครับพี่
ครับ
มีชี้หน้าไหมครับ
มีชี้หน้าไหม
ไม่มีพี่แกก็ยิ้มยิ้มปกติ
และหลังจากหลังไมค์อย่างเงี้ยโมอมีนาเขาพูดถึงนิกกับจูโน่ว่ายังไงบ้างมีพูดถึงไม่ดีหรือว่ายังไงบ้างไหมครับ
ไม่มีครับพี่เขาไม่เคยพูดถึงเลยครับ
แล้วถ้าคนเข้ามาเม้นอย่างนั้นเราจะฟ้องเขาไหมครับถ้าหลังจากที่วันนี้เราแถลงเสร็จแล้วอะ
ยืนยันครับ คือหมายถึงใครฮะ
หมายถึงคนที่มาเม้นอย่างเมื่อกี้
คนทั่วไปใช่ไหม
ชาวเน็ตที่มา
คือจริงๆอ่ะ จริงๆผมฟ้องครั้งที่แล้วผมก็ฟ้องนะแต่สุดท้ายเขาทักมาขอโทษเขาบอกว่าแบบว่าเขามีลูกมีเมียต้องรับผิดชอบนู่นนี่นั่นเขาจะมารูปแบบเนี้ยฮะ
เราก็ใจอ่อน
แล้วผมพูดตรงๆว่าผมเป็นคนใจอ่อน ผมเป็นคนใจอ่อนผม ไม่กล้าจะฟ้องแต่ครั้งนี้ผมขอแบบว่า ให้บทเรียนดีกว่า ก็นั่นแหละฮะ ถือว่าเตือนแล้วเพราะว่าทุกครั้งเลยอะพี่พอมาด่าด่าด่าเสร็จปุ๊บสุดท้ายก็แบบ มาขอโทษมาแบบอ้อนวอนอะไรเงี้ยฮะแต่ตอนทำต้องคิดเพราะว่า คำพูดของคุณบางทีมันทำให้คนคนนึงแบบ คนคนนึงมันแย่ ชีวิตมันพัง อย่างตอนเนี้ยแม่ผมไม่ได้มาอยู่กับผมใช่ไหมช่วงนี้แม่มาอยู่กับผมวันแรกเนี่ย ผมโดนข่าวนี้เลย ผมไม่ได้คุยกับแม่เลยวันๆอ่ะผมเหม่ออย่างเดียวผมแบบดูคอมเมนต์ดูอะไรเงี้ยคือมันหลุดไปแล้วอะฮะ แล้วก็ต้องขอโทษทุกๆคนถ้าสมมุติว่าผมอาจจะมีพฤติกรรมที่แบบอาจจะก้าวร้าวหรือนู่นนี่นั่นนะฮะ คืออยากจะให้เข้าใจมากกว่าว่ามันไม่ได้อยากจะเป็นอย่างนั้น ผมเพิ่งจะมาเป็นอย่างนั้น เพราะว่ามันโดนบีบหลายๆอย่างมันโดนทุกอย่างทำอะไรก็โดนไปงาน ไปด้วยความตั้งใจอยากจะไปลากันครั้งสุดท้าย ก็โดนกัดโดนเหน็บโดนทุกอย่างเรื่องนี้ก็เหมือนกันผมอยู่เฉยๆผมก็โดน ก็นั่นแหละฮะ ใครจะพูดอะไรจริงๆอ่ะควรจะรู้เรื่องจริงๆแค่นั้นแหละฮะ